ตรงเนี้ยเป็นเป็นชนเผ่าไหนคะพี่ เป็นไทยใหญ่ อ๋อ
จอบ
สวัสดีค่ะ หมูหมีแคมปิ้งยังอยู่ในช่วงทริปยาววันหยุดปีใหม่นะคะ วันนี้เป็นวันที่สี่ค่ะ เรายังอยู่กันที่จังหวัดแม่ฮ่องสอน เราไปรักไทยมาแล้ว แล้วเราจะพลาดที่นี่ได้ยังไงค่ะ สถานีต่อไปของเราก็คือปางอุ๋งนั่นเองค่ะ ซึ่งปางอุ๋งนี้อยู่ห่างจากรักไทยไม่มากนะคะ อยู่ใกล้กันขับรถประมาณสัก สามสิบ นาทีได้ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังจะขึ้นไปปางอุ๋งกันนะคะทุกคน
ทางแคบนะครับขับระวังระวัง
ทางแคบมากต้องคอยบีบแตรตลอดทางเลยค่ะ เพราะว่าบางจุดมันเป็นเหมือนจุดแบบโค้งแบบหักแล้วมันเป็นเขาอ่ะมันมองไม่เห็นกันนะ นี่ไง ทุกคนเนอะตรงนู้นอ่ะอันนั้นคือหมอกปะ
อุ้ยสวยมากเลย
ไม่ใช่ควันไฟโอ้ยชีวิต
ไปว่ะ โอ้ยไม่ตกอ่ะ
<laughs> นี่เป็นป่าสนนะคะ
เรามาถึงแล้วค่ะ ตรงจุดนี้เป็นจุดที่จะต้องติดต่อเพื่อเข้าไปกางเต็นท์นะคะ ตรงนี้เป็นจุดของอุทยานแห่งชาติถ้ำปลาน้ำตกผาเสื่อค่ะ เราไปติดต่อพี่เจ้าหน้าที่กันค่ะ เพื่อจะได้เข้าไปกางเต็นท์
ที่ต้องไป เราจัดเลย ต้องดูที่
อ๋อ โอ้โหเธอ <laughs> คือ คือเธอต้องลากลงไปอ่ะพี่หมี
เข้าริมน้ำอ่ะ
นี่ไง เออต้องลากลงไป
เรามาถึงปางอุ๋งช่วงสายๆค่ะ ซึ่งคนยังไม่เยอะมาก แล้วเราก็เลือกกางเต็นท์ตรงจุดนี้ค่ะ พื้นที่กางเต็นท์ของอุทยานแห่งชาติตรงปางอุ๋งเนี่ยนะคะ เขาจะเป็นเหมือนที่ลาดอะค่ะ ลงมาหาอ่างเก็บน้ำ เพราะฉะนั้นที่มันก็จะไม่ได้แบบว่าเป็นพื้นราบเท่าไหร่ จะเป็นเหมือนเชิงเขา เหมือนที่ราบเชิงเขา แต่ว่าอันเนี้ยเขาเป็นเหมือนราบลงอ่างเก็บน้ำค่ะ เราก็จะต้องหาที่ที่ราบๆหน่อยนะคะ เพราะว่าเต็นท์ของเราค่อนข้างจะใหญ่ค่ะ
ก็บิด
นี่เราเซตไว้แล้วเนาะ
ช่วงที่เรามานะคะ เป็นช่วงฤดูหนาวค่ะ อากาศที่ปางอุ๋งต้องถือว่าเย็นสบายมากค่ะ แม้จะมีแดดส่องมาก็ตาม ด้วยความที่ที่กางเต็นท์ของเขาอะค่ะ จะเป็นที่ลาดอะค่ะ ทำให้เราอะจะต้องค่อยๆขนของลงมาทีละนิด แล้วจุดที่เราเลือกกางค่ะ ก็จะอยู่ค่อนข้างไกลจากห้องน้ำพอสมควรค่ะ แต่ตรงนี้ต้องถือว่าเป็นที่ราบที่สามารถกางเต็นท์ของเราได้ค่ะ แล้วก็เป็นจุดที่สวยมากๆอีกจุดหนึ่ง เพราะว่าอยู่ริมอ่างเก็บน้ำเลยค่ะ ตรงจุดนี้นะคะ เป็นจุดที่เขาไม่อนุญาตให้กางเต็นท์ค่ะ แต่ว่าสามารถที่จะเดินถ่ายรูปนั่งเล่นได้ค่ะ จุดนี้จะอยู่ใกล้ๆกับจุดที่เป็นจุดบริการนักท่องเที่ยวเป็นร้านอาหารแล้วก็ห้องน้ำค่ะ คนไม่ค่อยเยอะค่ะ เพราะว่าเขาไม่ให้กางเต็นท์ ตรงนี้จะเป็นเต็นท์บริการของอุทยานค่ะ ช่วงนี้คนยังไม่เยอะค่ะ ช่วงที่เรามาเดินเล่น เนี่ยค่ะ ร้านอาหารเขาจะอยู่ตรงนี้ก็จะมีร้านอาหารร้านของชำค่ะ ตอนเราเข้ามาเราผ่านหมู่บ้านรวมไทยค่ะ เราก็เลยคิดว่าเราจะไปเดินเล่นแล้วก็หาของกินเล็กน้อยค่ะ ตรงหมู่บ้านนี้เขามีโฮมสเตย์ด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านขายของเยอะเลย
แล้วแล้วเราก็เจอของกินนะครับผม จมูกหมู <laughs> จมูกหมูดีมาก
เดินตามหาของ
ข้าวเหนียวหมูปิ้งไข่กระทะลวก
เขาก็จะมีเนี่ยมีอาหารมีแบบนี้มีที่พักเป็นโฮมสเตย์
อาหารตามสั่ง
โอ้โห อ๋อแสดงว่ากลางคืนก็เป็นบาร์
เป็นบาร์ได้นะใครชอบ drink ครับ มาร้านนี้เลยครับ เป็นของที่ระลึก เป็นพวกรูปถ่ายนะครับ สินค้าชาวบ้าน มีส้ม <laughs> อันนี้อะไรครับยายน้ำผึ้งเหรอ น้ำผึ้ง ขวดเท่าไหร่ครับขวดเล็ก เอาสักถุงไหม เป็นฟืนนะครับ คนที่นี่ใช้ฟืนเป็นไม้
ชื่อลุงปาละ
มีปลาละ ไปลุย อันนี้ต้องคั่วกี่ชั่วโมงครับลุง
นะ
ต้องคั่วกี่ชั่วโมงอะครับ
ชั่วโมงชั่วโมงกว่านะแล้วแต่เราฟังบางครั้งก็ออกได้ไฟบ่อยก็ได้
อ๋อ
ชั่วโมงสองชั่วโมงก็ไม่เป็นไรนะต้องรู้ต้องดูในไฟด้วยนะ
ครับ ต้องดูไฟ
ดูแต่ไฟด้วยเออ ดูพวกกับไฟคู่มือเราต้องดูทุกอย่างนะ
ครับ หอมมากเลย
ไป เนี่ยตื่นบางๆนะ
ครับ
แล้วแต่ ไปเลย
ไปเลยครับน่ากินมากเลยไปลุย
ไปแล้ว
ไปดูต้นไผ่สามพันปี
ไปดูต้นไม่ใช่ต้นไผ่อายุสามสิบเจ็ดปีคุณบอกว่าได้มาจาก
เอาสามสิบเจ็ดปี <laughs>
<laughs> ได้มาจากไอ้
ขอบคุณครับ
อ๋อเขามีข้างหลังอีกเหรอ โหต้นไผ่ใหญ่มากเลยค่ะ คุณลุงข้างหน้าบอกว่าตรงเนี้ยเป็นต้นไผ่ที่ได้มาจากพระตำหนักปางตอง เอออายุสามสิบเจ็ดปี ปลูกมานานมาก ตายแล้วเราต้องเรียกพี่ได้ไหมเนี่ย <laughs> ก็ใหญ่มาก เชิญเชิญ
พอช่วงเย็นๆ เราก็เลยขอไปเดินเล่นและปั่นจักรยาน ตรงที่เป็นสันของอ่างเก็บน้ำกันค่ะ อ่างเก็บน้ำนี้คืออ่างเก็บน้ำปางตองนะคะ เป็นโครงการพระราชดำริปางตองสองค่ะ ซึ่งตรงที่เรากางเต็นท์ตรงนั้นนะคะ ก็จะเป็นพื้นที่อุทยาน ช่วงเย็นๆก็จะมีคนออกมาเดินเล่นกันเยอะเลยค่ะ วิวสวยมากแล้วก็อากาศเย็นสบายค่ะ
เต็นท์เราอยู่ตรงไหนวะ
แล้วมันจะเห็นนั่นไงเต็นท์เรา เหมือนโบสถ์อะ
เหมือนบัว
แต่ทุกเต็นท์ก็ใหญ่หมดเลย
อืม อากาศเย็นมาก
ด้วยความมันเป็นเนินอย่างเงี้ยมันต้องหาที่ราบๆในการกางซึ่งเต็นท์เรามันใหญ่มาก เราก็คือได้ที่ราบตรงนั้นพอดี พี่เขาบอกว่าต้องมาต่อคิวแต่เช้า
ไม่ได้ยังไม่ได้นะครับพี่เพราะว่ามันมี บางวันบางวันก็มีบางวันก็ไม่มีอย่างเงี้ยอากาศ
ก็คือมันขึ้นอยู่กับอากาศว่าถ้าถ้าวันถ้ากลางคืนหนาวมากๆเช้านั้นก็อาจจะมีหมอก
ใช่ครับ ใช่ใช่ใช่ ใช่ คือพี่ลองสังเกตดูพรุ่งนี้พรุ่งนี้เช้าก่อนสว่าง ถ้ามีเมฆก็วันนั้นจะไม่มีหมอก
อ๋อ
คือถ้ามีเมฆคลุมใช่ใช่ต้อง
ต้องฟ้าสว่างสว่างต้องต้องฟ้าเคลียร์ๆที่เมฆไม่เยอะ
ใช่ ก็ท้องฟ้าไม่ต้อง
อ๋อ นั่งเรือ
บรรยากาศยามเย็นที่ปางอุ๋งเนี่ยก็สวยไปอีกแบบค่ะ พอเริ่มมืดอากาศก็เริ่มเย็นลงค่ะ ที่ตรงพื้นที่อุทยานตรงที่เรากางเต็นท์ค่ะ เขาจะมีจุดที่คอยบอกอุณหภูมิของพื้นที่ตรงนี้ด้วยค่ะ ตอนนี้อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด องศา เรียกว่าอากาศค่อยๆหนาวเลยค่ะ ต้องหาเสื้อหนาวหนาๆมาใส่สำหรับเราผู้ซึ่งไม่ค่อยชินกับอากาศหนาวสักเท่าไหร่ ห้องน้ำที่นี่จะมีแค่จุดเดียวค่ะ เป็นห้องน้ำแยกชายหญิง แต่จำนวนห้องและปริมาณห้องน้ำและห้องอาบน้ำเนี่ยค่อนข้างจะเยอะ มีเพียงพอแน่นอนค่ะ พอแสงอาทิตย์เริ่มจับขอบฟ้าเป็นเวลาเช้าแล้วค่ะ กิจกรรมของเราในวันนี้ที่พลาดไม่ได้ถือว่าเป็นไฮไลท์เลยก็คือจะต้องไปล่องแพเพื่อชมหมอกที่ลอยขึ้นเหนือผิวน้ำของอ่างเก็บน้ำหรือที่เราเรียกว่าทะเลสาบค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวพี่เขาต้องจัดสถานที่ก่อนพี่หมีเธอก็รีบ
ไม่เป็นไรครับเดินมาเลย
<laughs> นี่เขามีสถานที่เห็นไหมมีคนถ่ายรูปตรงนี้และคนคนเป็นนางแบบอยู่ตรงนู้น
ครับเดินมาเลย
อ่ะให้ถ่ายกล่องนมก่อน
เปิดไฟด้วย
เปิดไฟเปิดไฟ
ไปเลยเฮียเดี๋ยวหมอกหมด
เดี๋ยวมาหมด
ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมงกว่า
เออ
หมดอันนี้ไม่หมด
ขึ้นต่อมาแล้ว
แล้วก็ไปนู่นกลับมาไปด้านนี้ก็มาประมาณเจ็ด
นี่เห็นหมอกไหมคะ เนี่ยค่ะหมอกจางๆที่ลอยขึ้นจากผิวน้ำสวยมากๆ ช่วงเช้าถือเป็นไฮไลท์ของการล่องแพที่นี่เลยค่ะ เพราะหมอกจะอยู่กับเราแค่ไม่กี่ชั่วโมง จะเห็นว่าตอนเช้าๆเนี่ยคนล่องแพเยอะมากค่ะ อยู่ที่นี่ใช้คำว่าสวยได้เปลืองจริงๆค่ะ
น้องกล่องนม
ตอนนี้เรามานั่งเรือเล่นที่ปาง
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่อ่างเก็บน้ำปางตอง ปางอุ๋ง ค่ะ ก็วันนี้เราใช้บริการ เรือ จากพี่ๆนะคะที่ พาเราพายเรือชมหมอก ที่จะลอยขึ้นจากน้ำเนี่ย ตรงนู้นอ่ะมันมันจะลอยขึ้นอ่ะ
หมอกขาว
มันจะเป็นใช่ใช่จะคล้ายๆกับรักไทยอะค่ะ คือน้ำไอ้หมอกมันจะลอยเนี่ยลอยขึ้นมาลอยขึ้นมาลอยขึ้นมา เออไม่รู้เพื่อนๆเห็นกันไหม เรือลำนึงนะคะจะนั่งได้สองคนนะคะ ประมาณยี่สิบนาทีหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ แต่ว่าถ้าอยากจะ พายไปสองฝั่งก็คือฝั่งทางนู้นที่เขานิยมไปกันกับฝั่งทางนี้นะคะ ด้วยในรอบเดียวพี่เขาก็จะคิดเบิ้ลอีกหนึ่งรอบอีกก็คือเหมือนกับมันพายสองรอบอะค่ะเออ
เป็นสามร้อย
ก็เป็นสามร้อยบาท เนี่ยซึ่งเราก็จะเต็ม <laughs> เราอยากไปสองฝั่งเลย ในความที่เป็นเรือที่พี่เขาพายเองเนาะเป็นเรือไม้ไผ่
แนะนำให้สองสองรอบก่อนนะเพราะว่าทางขึ้นมันโหดมากกว่าจะมาถึงนี่ ก็จัดเต็มไปเลยดีกว่าครับ
<laughs> จะเต็มถ้าใครที่ชอบเนาะบรรยากาศชิลๆตอนเช้านะคะหมอกแบบลอยขึ้นมาจากน้ำหนาว
พันกว่าโค้งเราขึ้นมาก็เอาให้คุ้มเลย
<laughs> แล้วหมู่บ้านตรงเนี้ยเป็นเป็นชนเผ่าไหนคะพี่
ใหญ่ครับ
เป็นไทยใหญ่อ๋อ แต่มันคือความหลากหลายทางวัฒนธรรมเนาะพี่เนาะ แต่ละมันก็มีชนเผ่าก็มีแต่ละหมู่บ้านแต่เราก็อยู่ด้วยกัน
ครับ
ติดต่อไปมาหาสู่ ค้าขาย
ในแม่ฮ่องสอนก็เกือบยี่สิบกว่าชนเผ่าครับ
เนาะ <coughs> แล้วแล้วอันเนี้ยเรือเนี่ยเรือเนี่ยก็คือทางชาวบ้านเนี่ยก็คือรวมตัวกันทำเป็นกลุ่มของหมู่บ้านอืม
ใช่ครับผมเป็นกลุ่มของหมู่บ้านครับ แพก็จะมีแพหนึ่งลำจะมีคนพายสองคนประมาณเป็นชุดของใครของมัน
อืม
ชุดหนึ่งก็มีอยู่ประมาณสิบหกถึงสิบเจ็ดคนครับ
อืม ก็แสดงว่าก็จะต้องก็จะเหมือนแบบ ไอ้นี่กัน
ก็หมุนก็ หมุนกันครับเป็นคิวของใครของมัน
หมุน ใช่ หมุนกันเหมือนแบบว่าอ่าวันนี้เป็นคิวของกลุ่มนี้นะ
ครับ
อ่าอีกวันหนึ่งเป็นคิวของกลุ่มหนึ่งเพื่อที่จะได้ไม่ต้องไอ้นี่เนาะหมายถึงว่า
คนพายก็จะหมุนกันไปเรื่อยๆครับ
ให้ เออกระจายให้ทุกคนมีมีรายได้
หนึ่งรอบนี่จะออกได้สิบหกแพ
อืมก็คือหนึ่งรอบนี่จะสิบหกลำอย่างเงี้ยสิบหกสิบหกแพ
ครับก็หมุนกันไปจนถึงคนสุดท้ายหรือว่า หนึ่งวันเนี่ยรอบจะถึงใครก็คนที่สองก็จะออกต่อวันวันข้างหน้าก็จะเป็นคนที่หนึ่งออกต่อ
อ๋อ อืม
ก็เหมือนงูกินหางอะครับหมุนไปเรื่อย
อ่าฮะแล้วอย่างเงี้ยอย่างเราจ่ายค่าค่าแพเนี่ยก็คือจ่ายกับคนพายได้เลย
ๆใช่ครับ
เออก็คือขึ้นอยู่กับทางลูกค้าจะตกลงกับคนพายว่าอ่ะ
ครับ
หนึ่งหนึ่งรอบเนี่ยก็คือเส้นเนี้ยที่เราพายเนี่ยเส้นหลักเนี่ย ก็คือร้อยห้าสิบบาทแล้วประมาณยี่สิบนาที
ครับ
แต่ถ้าคุณอยากได้รอบพิเศษไปฝั่งนู้นก็คือตกลงกันกับคนพายได้เลยอืมนี่นี่นี่เขาจะมีนี่ <laughs> ไข่กระทะ มันโถทอดแล้วก็กะเพราหมูไข่ดาวของพี่หมี
ลุยเลย
น้ำเชื่อว่าปางอุ๋งน่าจะเป็นหนึ่งในจุดหมายปลายทางของใครหลายๆคนในการท่องเที่ยว รวมถึงตัวน้ำกับพี่หมีเองด้วย พอมาสัมผัสบรรยากาศของปางอุ๋งจริงๆแล้ว สวยและประทับใจมากค่ะ แม้จะเป็นช่วงเทศกาลวันหยุดยาวปีใหม่ แต่มันก็สนุกไปอีกแบบค่ะ มีเพื่อนร่วมทางเยอะแยะมากมาย ผู้คนที่นี่น่ารักมาก ขอเก็บไว้ในความทรงจำอีกที่หนึ่งค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมช่องหมูหมีแคมปิ้งของเรานะคะ หวังว่าเราจะเป็นกำลังใจให้กันและกันต่อไป แล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้า บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ